สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้บอสบิ๊กนะครับ พาทนายนะครับพี่น้องไปศาลครับพี่น้องนะครับ ความคืบหน้าเป็นจั่งใดเนี่ย อันนี้ต้องรอชมนะครับพี่น้องว่าไผเนี่ยจะโดนบ้างนะครับทุกท่านครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ เลดี้พรทิพย์นะครับ ก็ฟ้องคือกันครับพี่น้องนะครับ ลาวก็บอกแบบซี้นะครับ บอกว่า อีจุดๆๆ นะครับ ส่วนคนแชร์ก๊อปไว้ทุกดอกซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าเตรียมเงินให้พร้อมจัดให้งามๆ ไม่รับกระเช้าทุกกรณี มัดรวมกันฟ้องทีเดียว ป๊าดพี่น้องครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็เมมอีกว่า ลงใต้ไปรายงานตัวแบบฉ่ำๆ ไม่มีเงินค่ารถ เรื่องของมึง ทะเลสวยงาม ป๊าดพี่น้องนะครับ ลาวก็บอกแบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็โพสต์รูปในส่วนของซองขาวครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ประมาณสี่ซองนี่แหละพี่น้องนะครับ จักไผเป็นไผครับพี่น้องนะครับ ลาวก็บ่ได้บอกไว้นะครับ แต่ว่าลาวก็บอกว่าฟ้องเนี่ยมัดรวมกันซั่นพี่น้อง ป๊าด แล้วก็พอ FC เห็นเนี่ยก็ตกใจนะครับพี่น้องนะครับ ว่าเลดี้พรทิพย์ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอซั่นพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าป๊าด เจ้ามาคักมาแน่แท้ซั่นนะ อีกคนนึงก็บอกว่าของแท้แล้วบัดนี้นะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าวิ่งกันให้ระวังอีสานใต้ซั่นพี่น้อง ป๊าดนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าจัดไป ผอ. นะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าเราจะรู้ตอนไหนครับว่าใครโดนฟ้อง <laughs> ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด FC ก็รอเบิ่งครับพี่น้องครับ แม่นครับ ทั้งบอสบิ๊กนะครับ ทั้งเลดี้นะครับ พี่น้องนะครับ ฟ้องเนี่ย อันนี้บ่ได้นัดหมายเด้พี่น้องนะครับ แต่ว่าตรงกันนะครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็พาทนายเนี่ยไปศาลครับพี่น้องนะครับ ไปยื่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลดี้พรทิพย์เนี่ยครับ ก็ยื่นคือกันครับ เป็นหนังสือเท่าที่ดูนะครับ เป็นหนังสือมอบอำนาจครับพี่น้องนะครับ ส่งมาอย่างไทย มาที่ไทยพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง รอเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ว่าใครนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเราก็บอกแล้ว เราก็ใบ้ให้แล้วนะครับว่ามัดรวมกันประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เอา นั่นนะความคืบหน้าเรื่องการฟ้องครับพี่น้องนะครับ เลยเอาข่าวสารมาบอกพี่บอกน้องให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ